ที่ดูเส้นทางนะเราก็เห็นรถใหญ่ผ่านถ้าวันที่ติดนี่คงติดแบบแย่มากเลยนะคะแล้วก็มีคนร้องเรียนมาว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอวันที่ติดนี่คือติดยาวแบบว่า 2-3 กิโลแบบรอกันเป็นวันเลย แล้วปัญหาตอนนี้ก็คือว่ามันมีด่านใหม่ที่เปิดแล้วนะคะก็ใช้พื้นที่600ไร่เงินลงทุนไปตรงนั้นก็ 2,000 กว่าล้านแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันแบ่งออกเป็น2ส่วนเนาะคือส่วนแรกเนี่ยชาวบ้านไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะไปเปิดตรงนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าวิถีชีวิตของคนเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้มีพื้นที่ที่ชาวบ้านเห็นด้วยว่าควรจะไปเปิดรัฐก็ไม่ได้เลือกพื้นที่นั้นนะคะแล้วทีนี้ตอนที่รัฐทำสัญญาว่า จะทำด่านใหม่เนี่ยก็ตกลง เรียกว่าตกลงช่วงเวลากับมาเลเซียไว้ช่วงเวลาหนึ่งสุดท้ายก็รัฐไทยเองไม่ได้ทำตามช่วงเวลาเนาะมาเลเซียเขาก็ไปพัฒนาอีกจุดหนึ่งแล้วทีนี้พอตรงนี้เสร็จปุ๊บมาเลเซียเขาก็ไม่ได้มาเปิดใช้พร้อมกับเรากลายเป็นว่าที่ 2,000 ล้านตรงนั้นเนี่ยก็เป็นที่รกร้างไปเลยก็ไม่ถูกใช้งาน ทีนี้ข้อเสนอของเราก็คือถ้าอยากจะย้ายไปใช้พื้นที่ตรงนั้นจริงๆเนี่ยก็อยากจะให้แบ่งไปเลยก็คือว่าเป็นรถใหญ่กับรถเล็กรถเล็กที่เป็นคนที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยก็ให้ใช้ด่านนี้เหมือนเดิมแล้วก็รถใหญ่เนี่ยไปใช้ด่านตรงนู้นมันจะสามารถแก้ปัญหาทุกอย่าง ได้ในรวดเดียวเลย ถึงชาวบ้านที่ ทำธุรกิจอยู่ตรงนี้เนาะที่ชีวิตเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่ต้องเรียกว่าอะไรพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ต้องตายแล้วเขาก็ไม่ต้องสูญเสียอาชีพไปนักท่องเที่ยวก็ยังสามารถใช้ได้แล้วรถใหญ่เนี่ยไปอยู่ตรงนู้นเลยเวลาที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยรถใหญ่กับรถเล็กมันจะได้ไม่รวมกันลดอุบัติเหตุลดฝุ่นแล้วก็ลดมลภาวะมลพิษทางเสียง เดี๋ยวกลับไปเนี่ยก็อาจจะตั้งกระทู้ถามนะคะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เดี๋ยวลองดูว่าจะตั้งเองหรือว่าจะให้สสสัดส่วนภาคใต้เป็นคนตั้งกระทู้ถาม
ซึ่งผมคิดว่าพอมันเกิดวันหยุดครั้งต่อๆไปเนี่ยมาเลเขาอาจจะเปลี่ยนแนวความคิดว่า
เขาไม่อยากมานี่แล้ว
เฮ้ย วันหยุดแล้วเฮ้ยอย่ามาไทยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่ได้กลับ
อย่ามาไทยดีกว่า รถติด